โอ้ เฮ้ย อุ๊ยตายแล้วสงสารนะลูก <laughs> สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ รีแอค รำกับครูจี๊ปนะครับได้รับข้อความจากน้องเอ่อณัฐวุฒิธนกุลนะครับบอกว่าอยากให้ครูจี๊ป React นาคเสลี่ยงโนนสลาหรือโนนเสลาถ้าอ่านผิดกราบขออภัยนะครับ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดเอาโอเคเราไปดูกันเลยเช่นเคยครับ ครูจี๊ปก็จะไม่อ่าน description ไม่อ่านคอนเทนต์อธิบายใดๆนะครับเราจะดูแบบโล่งๆครับวันนี้ขอขอบคุณช่องเอ่อสุดที่วัดแจ่มใสที่โพสต์คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ไปชมกันเลยครับกับนาคเสลี่ยงโนนสลาหรือโนนเสลาถ้าอ่านผิดกราบขออภัยครับ
พี่น้องเอ๋ย
อืมเปิดมาเป็นพญาว่ะ
บุญคุณของแม่นี่หนักเกิงภูผา หาแนวมาเทียมสิงสั่งเต่งบ่มีใด
เปิดเป็นพญาเปิดเป็น
ลูกทุกคนให้จำไว้สังวรใจให้แน่วแน
เป็นฉาก เหมือนทำขวัญ่นาค
เก้าเดือนแม่อุ้มทองประคองเจ้าเป็นอย่างดี
มีคุณอุ้ยทรงผมคุณแม่ ฉันยอมใจในการยี
แม่บ่เคยป่าถิ่มหักแข้งดังดวงตา
ฉันยอมใจในการตี
ย้ำใหญ่มาให้สำนึกบวชทดแทนพระคุณเจ้า
<laughs> เลิศ อ๋อ
เอาตนเข่าในธรรมพุทธบาท
เหมือนจะขอสมาลาบวชอะไรประมาณนี้นะ
ศาสนาองค์สัมมาสัมพพุทธเจ้าบ่มีเศร้าเก่าสี
เออก็คือฉากมาเปิดเป็นเซต
เฮนาคโหดวานีมีอยู่เปิงเดียว
พิธีงานบวช แล้วก็มีเหมือน
แสนกลมเกี่ยวสามัคคีหีดประเพณีบาน
น่าจะเป็นตัวระบำนะแต่งตัวเหมือนเหมือนกันที่ใส่เสื้อแขนกระบอก
ไผว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าเฝ้าว่า
แขนพองๆ
ให้มาเห็นบวชนาคโหดโน้นสะเหลาก่อนนา
แล้วก็ห่มแพรวาอยู่อู้เขาแต่งตัวแบบนี้หรอนาค โอ
สิหลงห้องว่ามวนหลายแท้แล
้ เดาว่านักแส้ดงที่อยู่ด้านหลังน่าจะเป็นแดนเซอร์น่าจะเป็นนางระบำ
วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
อืมแต่งตัวจริงเลยแต่งตัวในฉากเลย เออ อ่ะข้างหลังเริ่มมี movement เริ่มมีแบบ acting พูดคุยเอ้ยยินดีด้วยเนาะอุสาธุ เออก็แปลกดีนะเปิดโชว์เป็นแบบนี้ เปิดโชว์เป็น compose ที่เป็นพิธีการพิธีกรรม เปิดมาก็ฟึ่มเลยรู้เลยว่าคือว่าคืองานอะไร
เจ้าฟังเอาสากรสิได้หวนกล่าวย้อนวอนเว้าเอา
อ่ะข้างหลังฟอนแล้วเห็นไหม ว่าแล้วโอ้มีนักร้องอยู่ด้านหลังด้วย
ในเขตไทยในเขตไทยกำไฟผู้เขียวโนนสะเหล่าบอนเดียวอุ่นเลิงเบิกบาน
เอ๊ะ เอาสลา โนนสลาคุณจิ๊บอ่านผิดขออภัยนะครับอ่านว่าเสลา
มีมานานโดนแล้วอุปสมบทหมู
โอ้มีผู้เฒ่ามาว่ะ
่ ไปเด้อนายเอ่ยไปเด้อนายเอ่ยตั้งแต่ปู่แต่ปู่ทำสร้างแต่งมา
เอ อ น่าจะเป็นพิธีบวช ของคนอีสานนะเนาะ
บัดนี้นา
ครูจี๊ปก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ไหนนะ
บัดนี้นานาขึ้นนั่งทั้งคันหามทั้งหามทั้งโยน
อืมฟ้อนงามจังเลยข้างหลังอ่ะ
แหกงามเด้อยายความหมายคันนั้นคือแสดงของแห่
แม่นักร้องไปยืนแอบซะหน่อยน่าจะยืนออกมา present ซะหน่อย นักร้องไปแอบอยู่ตรงคุมไตร
ละเด้อคำเอ่ยละเด้อคำเอ่ยยามเมื่อออกลูกน้อยนอนละหอยอยู่ไฟ
โอ้ยทำผมสวย
คันหามใด คันห้ามใดโยนเวียงไปมา
นุ่งสิ้นแล้วก็ใส่เสื้อ
ให้คุณมารดาใหญ่มาเทียมตุ่มอัฐบริขารหุ่มบริวารพร้อมพำเด้อคำเอ่ยตามของธรรมพระเจ้า
พอใส่เสื้อที่มี pattern เป็นดูร่วมสมัยก็อาจจะดูแบบ ดูเด้งโดดมาจาก จาก
เฮาได้แต่งมา
จากความเป็นพื้นบ้านนิดนึงนะครับ
หมอนนั่นนา
จริงๆครูจี๊ปมองว่าถ้าใส่เป็นเสื้อแขนกระบอกธรรมดาก็ดู classical ดีดูเป็น
หมอนนั่นนากระตกแต่งดาดีหมอนขิดมีลายสวยรวยงามพอไหว
folk ดูเป็น พื้นบ้านดี แต่โอเคไม่เป็นไรเข้าใจว่า
กองบุญใด
ผู้สร้างงานก็อยากให้สวยอะ
หอมหาตกแต่ง
เข้าใจ แต่ถ้าเป็นเสื้อแขนกระบอกปกติครูจี๊ปว่า
เด้อคำเอ่ยบวชนาคหกกุศลแห้งไปตกทางลานีบ่มีใดหลงเหลือ
ก็ได้อารมณ์ folk พื้นบ้านจริงๆจังๆเพราะก็นำเสนอ การแสดงพื้นบ้าน
พากันเตือง
อ๋อเหมือนจะแห่นาคอุ้ยหน้ากลางร่มเองเลยเหรอ
พากันเตืองกันต่อโมทนาเดือนหกมายามใดแม่แห่นโห
เออภาคอีสานก็เป็นแบบนี้ อ่ะเหมือนมีคุยกัน มี acting เบาๆ
ตามของเฮาผูกแขนคุณพ่อแม่แห่นาคโหดคำแท
อุ้ยแต่ยอมใจนี่ขนาดมองไกลๆเนี่ยยังรู้เลยว่าทำผมสวยมากเลยนางระบำเนี่ย
้งามลำทินอีสาน
อ่ะก็ถือพวกเครื่องอัฐบริขารต่างๆเป็นขบวนไป
อีสานงามลำทินอีสาน
อะไรอย่างนี้ อ๋อหน้ากลางร่มเองเหรอคะภาคอีสานไม่รู้เนาะถ้าเป็นภาคกลางมีคนกลางให้สัปปทนอ๋ออันนี้เป็นร่มเหมือนเป็นร่ม แล้วมาตกแต่งให้สวยงาม แหมชอบผ้าสบายเธอจังเลยอะ หืมถือหมอนขิดถืออะไรไปร่วมพิธี เออเป็นระบำหมอนขิดว่ะ เออ ไม่รู้เรียกหมอนขิดหรือหมอนขวางนะเรียกไม่ถูกขออภัย <laughs> เออสวย ชอบชอบ pattern ง่ายๆ เรขาคณิตแถวตอนแถวตรง ขอให้ฟ้อนพร้อมๆกันแค่นี้ก็แบบ number one แล้วจ้ะ เป็นระบำหมอนแล้วหนึ่ง อู้ทำผมเรียบร้อยจังเลยอ่ะ ดนตรงดนตรีก็เป็น folk เลยครับเป็นพื้นบ้านพื้นเมืองเลยเออเร่งจังหวะมาหน่อยและเข้าสู่ part สอง ดูซิออกมาเป็นอะไร เฮ้เป็นนักแสดงเป็นแดนเซอร์ชายแบกเหมือนเสลี่ยงออกมา เฮ้โอ้ย ฉันว่าต้องเอานาคไปนั่งบนนั้นแล้วขย่มขยนขย่มขย่มแน่เลย แล้วแบบ นาคก็ต้องจับแน่นๆไม่ให้หล่นน่ะใช่ไหม เออเออ ชอบครูจี๊ปชอบดูแดนเซอร์ผู้ชายครับ เออเออเออ เหมือนท่าในดึงโคกดึงสากเลยเออ เอ้ยท่านี้เก๋ อ่ะเสริมหล่อว่ะ เสริมหล่อว่ะ <laughs> เฮ้ยชุดโอ้ยแดนเซอร์เยอะมากผู้ชายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองคนอ๋อแต่เข้าใจว่าต้องแบกเสลี่ยงอะเนาะ เออเอาเสลี่ยงมาเป็น prop ก็แบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะในประเพณีมีอะไรก็ ก๊อปปี้มาแล้วก็มา choreograph ท่านิดหน่อยเอาแล้วมึงจะขึ้นแล้วเว้ย <laughs> พ่อแม่ส่งขึ้นเสลี่ยงแล้วอะ เออเออเออเป็นซีน acting เป็นซีนแบบ สั่งเสียหน่อยพ่อเฒ่า <laughs> อ่านางฟ้อนออกมาเหมือนแบบจะตั้งขบวนเพื่อที่จะแห่ไปแล้วอะไรประมาณนี้ว่ะ เฮ้ ดนตรีดีอ่ะ <laughs> เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วมึงอู้แดนเซอร์หญิงเยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อืมชุดนี้ใช้นักแสดงเยอะนะคะ เอาแล้ว โอ้โห <laughs> เฮ้ย เฮ้ยถ้าฉันเป็นนักแสดงคนนั้นน่ะ ฉันต้องไม่กินข้าวมาก่อนถ้าคุณจะกินข้าวมาก่อนอ้วกแน่ อ่าตอนนี้ก็เข้าสู่ขบวน ขบวนแห่เป็นพาเหรด พาเหรดแห่นาคว่ะ เออ โอ้ยเพลงเร็วมากโอ้ เฮ้ย ตายแล้วสงสารนะลูก <laughs> โอ้ โอ้เอียงหน้าเอียงหลังเอียงซ้ายเอียงขวาแม่เงยโอ้ย ถ้าตกมาทำไงวะนั่นน่ะ โอ้โห ตอนนี้ฉันโฟกัสแต่นาคแล้วพ่อนาคแล้วเดี๋ยวดูนางรำก่อน เออระบำก็เป็นท่าฟ้อนนับแปดนับอะไรมีท่าเสร็จเท่าไหร่ใส่เข้าไปอ้าวเท้าเอวย่ำซ้ายย่ำขวาว่ะเออ เฮ้ยชอบการ move ของของขบวนแห่เนาะปกติก็จะ move เป็นเส้นวงกลมเป็นเส้นเลขแปดแต่นี่เขาแบบ move หน้า move หลัง คือปกติเวลาเราเห็นโชว์ที่เป็นขบวนนะครับมันก็จะเดินเป็นวงกลมหรือไม่ก็เดินเป็นเลขแปดโอ้ว้า โอ้ตายแล้วตายตายแล้วเวียงโลชิงช้าปะเนี่ยกูเฮ้ยชอบตอนเนี้ยที่แดนเซอร์หญิง pose เอาไว้ แล้วให้พ่อนาคเด่น โอ้มีคุยกันแดนเซอร์หญิงมีแบบเฮ้ยเธอได้บุญได้บุญแล้วกูมาฟ้อนต่อหน้านาคเนี่ยได้บุญเป็นนางฟ้าแล้วอะ เอ๊ะท่านี้บ่อยนะเนี่ย โอ้ยตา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 ย โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ้าวโดนจริง โอ้เกือบหล่นนะเมื่อกี้มือหลุดอ่ะ โอ้ยเอียงเอียงแล้วหนึ่ง โอ้ฉันมัวแต่ดูพ่อนาคเลยฉันลุ้นมากเลยอ่ะ โอ้ย ข้างหลังก็ฟ้อนไปลูกสาว ลูกสาวก็ฟ้อนไปลูก เออเออ <laughs> ตรงกลางนั้นทำไมหน้าเหมือนแจ๊สชวนชื่นเลยอ่ะใช่แจ๊สชวนชื่นไหมน่ะ โอ้ยเปลี่ยนทำนองอีกเขา จังหวะเร็วขึ้นอีก โอ้โห โอ้โหตายแล้วอ้วกแล้วกูเป็นกูกูอ้วกแล้วนี่ โอ้ยโอ้โห เอ้ย โอ้ยฉันขอบถ้าฉันอยู่นะ เออเออเออ โอ้จบโอ้จบแบบเอียง จบในคอมโพสนิ่งนางระบำไหว้สาธุสาธุสาธุ นี่ถ้าครูจี๊ปอยู่นะครูจี๊ปจะตบรางวัลพ่อนาคคนนี้นะพันหนึ่งเลย เสี่ยงอันตรายเสี่ยงตายมากลูกเอ้ยจะได้ขึ้น จะได้เข้าสู่ร่มกาลสาวพัสเนี่ย โอ้ตัดภาพมาเป็นบวชแล้วครองผ้าแล้วเออดีดีเปลี่ยนซีนได้แบบ ลื่นไหลนะ อ่ะแล้วก็มาฟ้อนต่อเออ เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยชอบ ขนลุกจ้าขนลุก โอ้ระวังลูกล้มแล้วลูกลูกสาว เออ จบยัง โอ้ยังเหรอมงออกเสียงมงเสียงระฆังคล้องเป็นสัญญาณของการ โอ้ แม่แม่กับพ่อยืนแข็งไปหน่อยนะ เออ <laughs> โอเคครับกล่าวโดยสรุปการแสดงชุด
สัมภ
นาคเสลี่ยงโนนเสลา ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด อ่ะครูจี๊ปอาจจะไม่ดู choreograph ของท่ารำเพราะไปโฟกัส อยู่กับ การแสดงของพ่อนาคและการขย่มเสลี่ยงนะมันดึงมันดึงสายตาไปจุดนั้นแต่โอเคเราได้เห็นภาพเพราะบอกได้เลยว่าการแสดงชุดนี้ก็ต้องการจะนำเสนอประเพณีพิธีกรรมนะพิธีการแห่นาคแบบอยู่บนเสลี่ยงแล้วก็แบบเขย่าเขย่าแบบเนี้ยซึ่งมันอาจจะเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนี้ของจังหวัดนี้เราเห็นภาพในองค์รวมได้อย่างชัดเจนนะครับเปิดโชว์มาก็เป็นพิธีนะครับเหมือนทำขวัญนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแต่งตัวนาคนะครับหลังจากนั้นก็นำนาคไป เอ่อเข้าสู่ขบวนแห่นะครับขึ้นเสลี่ยงอ๋อเป็นเป็นขบวนแห่แบบ ขบวนแห่นาคแบบมีพ่อแม่แล้วก็แบบนาคเดินกลางร่มมาก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เข้าสู่ ช่วงระบำนะครับนางระบำก็อาจจะเป็นสาวนะครับชาวบ้านที่มาร่วมในพิธีแห่นาคนะครับถือพวกเครื่องอัฐบริขารหมอนขิดต่างๆนานาหลังจากนั้นนะครับก็เข้าสู่ช่วงของเอ่อการเอ่อ แห่เสลี่ยงนะครับแต่ก็เปิดตัวด้วยเสลี่ยงแล้วก็แดนเซอร์ผู้ชายออกมาเอ่อระบำเสลี่ยงก่อนนะครับ นะฮะหลังจากนั้นก็นำนาคขึ้นเสลี่ยงนะครับตรงนี้ก็มีซีนดราม่าเล็กๆนะคุณพ่อคุณแม่นำนาคขึ้นเสลี่ยงนะครับแล้วก็แห่นาคไปทีนี้ก็คือเข้าสู่ของพาเหรดเสลี่ยงแห่นาคและแล้วก็แบบมีการขย่มเขย่าซึ่งหน้าหวาดเสียวมากนะครับคือต้องซ้อมอย่างดีแล้วคนที่เกาะอยู่ด้านบนเนี่ยต้องเกาะให้แน่นเลยนะครับอ่ะแล้วก็จบด้วยอ่า แห่มาที่วัดแล้วก็โค้งตัดภาพเลยก็คือกลายเป็นบวชพระครองผ้าครองจีวรมาแล้วนะครับแล้วก็มาจบในภาพนิ่งนะครับคอมโพสก็คือเหมือนประมาณบวชนาคเสร็จแล้วนะครับกล่าวโดยสรุปนะถ้าคุณต้องการจะนำเสนอประเพณีเกี่ยวกับการแห่นาคอันเนี้ย มันชัดเจนมากเพราะมันเห็นชัดเจนแล้วถามว่ามันก็มีความตื่นเต้นนะในระหว่างที่ครูจี๊ปดูโชว์นะครับแต่ การที่แห่เสลี่ยงขย่มแห่นาคไปเนี่ยทำทำให้มันดึงสายตาครูจี๊ปเล็กน้อยมาสนใจที่ตัวพ่อนาคนะครับตรงระบำอาจจะไม่ได้ดูเท่าไหร่นะครับแต่เขาเข้าใจว่าโอเคก็เป็นภาพประกอบรวมกันเพื่อที่จะสร้างภาพรวมออกมาให้เห็นถึงประเพณีนี้เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับครูจี๊ปโอเคนะสำหรับการแสดงชุดนี้ไม่มี description ไม่มีรายละเอียดการแสดงเนาะมีแต่บอกว่าเป็นศิลปะนิพนธ์เชิงสร้างสรรค์ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับกล่าวโดยสรุปนะการแสดงชุดนี้ขนลุกนะเออแล้วถ้าฉันอยู่ฉันจะบอกแล้วฉันจะตบรางวัลพ่อนาคเลยนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับเอ่อช่องสุทธิวัฒน์แจ่มใสนะครับแล้วก็เอ่อน้องอะไรที่แนะนำมาเมื่อสักครู่กล่าวไปช่วงต้นนะครับแล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดที่มีการแสดงดีๆมาให้ดูนะครับอ๋อเมื่อกี้แนะนำเล็กน้อยแหมถ้าชุดผู้หญิงชาวบ้านเป็นแบบพื้นเมืองจริงๆเป็นโฟล์กจริงๆเสื้อเสื้อแขนกระบอกธรรมดาผ้าฝ้ายผ้าอะไรก็ได้เนาะพอตัดเป็นชุด pattern นี้มันเลยดูแบบเป็น เป็น pattern แบบ ร่วมสมัยเป็นนิดหนึ่งนะครับอันนี้ติงหน่อยเดียวแต่ว่าโดยรวมดีครับวันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนอยากให้ครูจี๊ป react คลิปไหนฝากมานะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย